สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> มาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน อยากหลายบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวโดนแม่ผักจ้า เปียอลังการงานสร้างบ่กินก๋วยเตี๋ยวต้องกินกับผักเนาะแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวต้องแบบนี้ <laughs> เอ้า ลุย
โหแม่ให้ลูกชิ้นเยอะมากเลยอะ
เออกินไปเถอะลูก อยู่แค่สองคนเดี๋ยวมันกินไม่ทัน กินเยอะๆไปเลยเส้นน้อยๆเครื่องเยอะๆ เฮ็ดกินเองแล้วเอาเส้นมาม่าเฮ็ดเด้อพี่น้อง
อืมอร่อย
เอาเส้นมาม่าเฮ็ดเพราะว่าคันซื้อเส้นมันก็สิบ่เบิดแหมบ่มีผู้มากินซอยเส้นห่อหนึ่งกินบ่เบิดดอกสองคน <laughs> แม่แล้วมาม่าเฮ็ด มาม่าห่อเดียวแต่ว่าเครื่องปรุงน้ำซุปอิหยังเฮาเฮ็ดเอาเอง แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วปรุงแป๊บเดียวเนาะ <laughs> ลูกชิ้นเอาไปเลยพูดละจักลูกเนี่ยของ
10หนู10 ได้
นุ ไหน
นี่
10เหรอ ทำไมของแม่20อ่ะแสดงว่าแม่เยอะกว่าหนูอะเดีย เอาอีกไหม
ไหนบอกจะลดความอ้วน
เอาอันนี้มันไม่อ้วนหรอก
<laughs>
มันไม่เป็นไขมันนี่มันเป็นโปรตีนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
ใช่ไหม
แม่ลืมน้ำปลาไปเอาน้ำปลาไม่แม่เนี่ยไปลูกไป น้ำปลามา
เกือบดี
<laughs> คิดแต่อยากกันกินเตรียมอุปกรณ์พร้อม มาเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวยามบ่าย มื้อเช้าพากันไปหน้ามา ไปหน้าไปไทยอันเชลฟี่อยู่หน้าบัดเริ่มเอาอันไม้ไปบัดนี้โอ้ย มาเปิดเบิ่งแล้วมันก็เลย เป็นบ่ใครได้ยินเสียงแม่ค่ะ เป็นเว้าบ่ใครได้ยินเสียงเขาบ่ได้ใส่ไมค์เนาะ ก็เลยบ่ทันเอาลงเดี๋ยวไปถ่ายใหม่ <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายใหม่ ลูกเอาไหม
ไม่ค่ะมันอร่อยอะ อากาศร้อนก็ต้องกินของร้อน
ร้อนๆกินผักเยอะๆลูก แม่ชอบกินเลยผักเยอะๆแซ่บหลายพี่น้องฝีมือเจ้าของแซ่บอีหลี ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่แอ๋วเนาะ <laughs> เจ้าเดียวในอำเภอมันจ๋า ผู้ใดอยากกินก็อดใจไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ตอนนี้ปิดร้านหนีโควิด มาละ ไม่ต้องหั่นเป็นชิ้นดอก กัดเป็นนี่รวด
แม่น้ำอร่อยมากเลย
แซ่บพี่น้อง มะระนี่ถ้าบ่อยากให้ขมเฮาล้าง ควักใส่ออกล้าง เอาไปแช่น้ำเกลือเด้อค่ะ แช่น้ำเกลือแล้วเป็นนอกน้ำแข็ง บ่ขมบ่มีขม แซ่บ
แม่ใส่พริกให้หนูด้วย
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเรือแนะนำเลยเนี่ย <laughs> แม่คั่วไป10 เม็ด แบ่งกันคนละ5 เม็ด2 เม็ดก็กินไม่หมดแล้ว <laughs> พริกขั่ว พริกขั่วแบบนี้พี่น้อง
อืม
เอาละ ผักเขามีถั่วงอก มะระสลัด โหระพาด้วยค่ะ มามามาพี่น้องแซ่บๆนั่งกัน กินก๋วยเตี๋ยวต้องกินกับผัก มาท่ายกันฐานนี้แมวสิกินเบิดบ่
พักอ่ะ
<laughs> จ้ะ ครับ
ดีนะเนี่ยแดดไม่มีแล้ว
กระดานให้แม่น่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวร้านแม่แอลต้องพักอลังการแบบนี้ด้วยค่ะ <laughs> อีก3 เดือนเขาจะได้เปิดบ่ร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> โควิดโควิด สู้ๆไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ยแม่วันพรุ่งนี้วันสงกรานต์
ฮะ
พรุ่งนี้13มีอ่างเลยแหละ
เออเดี๋ยวแม่พาเล่นน้ำ
<laughs>
<laughs> ไม่เอามากบางมาละจ้ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย
ปากน้ำ กินบะกับบักพริกแซ่บแต่พี่น้อง มาเริ่มเลย
อืม อร่อยมาก
กินบักพริกมาหน่อยหนึ่งเผ็ดหลายล่ะ แม่บ่สู้ความเผ็ดมันได
เผ็ด อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ มาเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวยามบ่ายเด้อ
แม่มีทำเผื่อตอนเย็นไหมเนี่ยหนูอยากกินตอนเย็น
น้ำซุปมีอยู่นะ น้ำซุปแม่ทำไว้
มันอร่อยอ่ะ
จะกินหนูแค่ลวกมาม่า ลูกชิ้นก็เต็มเลยซื้อมาเป็นโล เด้อพี่น้อง ผู้ที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือฝีมือแม่เอากับรอก่อนเด้อจ้า คาดว่าสิหยุด3 เดือน ตามนโยบายรัฐเนาะ
ของพ่อก็อยู่
ลงทะเบียนเอาเงินนำเพิ่นอยู่เด้เสียดายเพิ่นบ่น้อยพี่น้อง <laughs> เดือนละ 5,000 แหม สิได้บ่เฮาเป็นเจ้าของกิจการ สิได้บ่น้อ แมวลงวันที่29ตอนนี้เพิ่นแจกอยู่เพิ่นแจกซุ่มลงวันที่28ดิเหรอ มันแซ่บ
เออร้อนร้อน แม่แดดเริ่มมาแล้ว
ถ้าจะเปิดพัดลมแม่ก็กลัวเสียงไมค์มันดัง
ไม่เป็นไร
พริกขัวพี่น้อง เอ้าเว้ย กินรส <laughs> กินแล้วพริกขั่วมันต้องกินกับกะปินะ
กะปิอยู่ไหนอ่ะจะเอาไหมล่ะ
เอามาไป มาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันนะ ถั่วงอกกับเฮ็ดเองเนี่ยค่ะเนี่ย ถั่วเขียว แค่กำเดียว ได้เป็นโลเลย กระปุกอยู่เท่านั้นไหมลูก มันตัวยาวอ่ะ เดี๋ยวนี้มันห่อนค่ะ3 มื้อได้กิน ไม่มีเหรอ อ๋อ มาเลย โอ้ยมาเด้อพี่
แม่ฟ้าข้างหลังมันมืดแล้วนะ เดี๋ยวก็แดดออก
เออ กะปิพี่น้อง กินเป็นไหม <laughs> อันนี้กินห้องเจ้าของ กินหนูนี่มันสุดยอดจริงๆนะ เอาเลยพี่น้องมาเด้อ ได้ปะ
หนูจะกินลูกชิ้นหมดไหมเนี่ยให้เยอะมาก
กินให้หมด ก็แม่ซื้อมาโลนึงอะ <laughs> โลนึงกินสองคนมาเบิดดอกพี่น้องได้กินอีกข้ามนึงอยู่ ลูกชิ้นเกรดเอด้วยค่ะเนี่ย ครับ บ้านแม่เอา ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ต้องลูกชิ้นเกรดเอเท่านั้น <laughs> ครับ มาเด้อค่ะมาเด้อ
ร้อนไหม
เมื่อคืนเล่นเกมนอนตีอะไร <laughs>
ตี 3
นอนตี 3พี่น้อง แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งห่อนทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องกินแบบนี้มึงเฮียแตกเฮียแตน มันห่อนๆแบบนี้แหละ
อร่อย
กินลูกชิ้นให้หมดนะ ลง4 โมง พากันออกไปหน้ากับน้องอัน โอ้ยหอนหลายพี่น้อง ไปถ่ายคลิปอยู่หน้า เราจะพากันไปตำหุ่งกินอยู่หน้า มันห่อนหลายอยู่บ่ไหวเทิงลืมเอาไม้ไปแล้วพากันกลับมาเสือ
ไปเสียเดี๋ยวซ้ำ
ลูกชิ้นที่แม่เอากับน้องอันกินมื้อนี้ เป็นลูกชิ้นเนื้อเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับผู้บ่กินเนื้อ แต่ว่าปกติอยู่ร้านแม่แอวนี่สิเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกเด้อค่ะ สิบ่ขายเนื้อ แต่มื้อนี้แม่ว่าแม่บ่ได้กินเนื้อโดนแม่ก็เลยลองกินลองเบิ่ง แต่ว่าที่ขายอยู่ร้านน่ะ มันสิเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกเนาะ
เอาแล้วถ้าได้เปิดร้านแม่จะขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อไหม
ก็ยังว่าอยู่เนี่ย หรือจะขายเนื้อด้วย แต่ว่าแม่ก็กลัวแม่เป็นประสาท
ยังอีกล่ะ
ลูกค้ามาหลายๆเดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวหมูแม่เป็นลมก่อนพอดี <laughs> เนาะ ไอ้ว่าย่ายเนื้อแน่หมูแน่ตายเป็นลมผู้เห็ด ต้องคิดดีๆซะก่อนที่ขายเนื้อทั้งเนื้อทั้งหมูเนาะ พอเขาขายหมูเฟ่ลูกค้ามันเยอะ ถั่วงอกกรอบดีหลาย แม่แซ่กับมือเดียวได้เนี่ยถั่วเขียว ได้หลายก็ต้อง เรื่องพี่น้องไม่เด้อเม็ดเดียว ไปตลาดมาเช้าไปสาย ว่าอยู่ซื้อ หัวมาลาบกินจังน้อยเนี่ย แม่ค้าเคียงแม่ค้าเนื้อ นี่กลับบ้านแล้ว ยังแต่แม่ค้าหมูแม่ค้าเนื้อมีเคียงเดียว ที่นี่ตลาดสดมันจ๋าเนาะค่ะ เพิ่นว่าพุ่นตามไปบ้านบัวพุ่นพะนะเอา <laughs>
ไม่เอาน้ำอีกไหม
อร่อย ไหม
เอาน้ำอีกไหมครับ น้ำเปล่าอ่ะ
เอา น้ำแข็งใส่ไหมแม่ด้วยนะ
โอ้เพชรอะไร แซ่บพ่อ
แก้วใส่ร้านแม่แก้ว แก้วกับแก้วใหญ่เด้อค่ะบ่มันใหญ่แต่คน <laughs> บ่ใหญ่แต่แม่ค้าแก้วก็ใหญ่
เอาน้ำแข็งด้วยเนาะ
น้ำแข็งด้วย มาเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกค้าแมวกินฮอดแมวบ่น้อง <laughs> โอ้ยแซ่บ คันอยากติดตามแมวก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แมวนี่เด้อค่ะ ในเพจนี่แหละแล้วก็ Facebook น่ะมัน ก๋วยเตี๋ยวเรือขนมจีนบุฟเฟ่40 บาทบ้านขวาว แล้วก็ แม่แอวก๋วยเตี๋ยวเรือเอ้ยนิตยาเจริญฤทธิ์ ซื้อเฟซของแมวเด้อแล้วของน้องอันนี่คืออันอันเจริญฤทธิ์ เขาไปกดเป็นเพื่อนกดติดตามได้เด้อค่ะ เดี๋ยวเขาก็มาคุยกันทาง YouTube เนาะ <laughs> ขอบใจครับ ครับ มันกี่นาทีแล้วลูก
18แล้ว
เด้อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันจ้ะ ลูกชิ้นอีกไหมแม่กินไม่หมดอ่ะ
เอามาก็ได้ หนูกินเส้นหมดแล้วเนี่ย
นะ <laughs> ลูก
หืม อร่อยมาก
เยี่ยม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 